ชื่อ Tony ครับ
ชื่อ Tae ค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่
อายุ สามสิบสอง
เป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวครับ
ก็ทำงานเป็นพนักงานบริษัท
มาครั้งที่สองแล้วครับ
ครั้งแรกเลยค่ะ
สนุกมากได้เจอเพื่อนใหม่เยอะเลยครับ โดยเฉพาะแบบเพื่อนชาวต่างชาติ แล้วก็ได้ฝึกภาษาด้วย
เหงาๆแหละ อยากจะหาเพื่อนจอยบาร์หรือคลับในกรุงเทพอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเข้า Instagram แล้วก็เจอ Nightlife ตี
เออเหมือนเป็นร้านที่ secret แต่ละที่นี่คือสวยมากบรรยากาศดีมาก เหมือนทีมนี้เขาทำการบ้านมาดีมาก พาไปแต่ละที่คือแบบดีมากจริงๆ
วันนี้โชคดีที่ได้เจอชาวต่างชาติค่อนข้างเยอะ อืมแล้วก็มีคนไทยไม่กี่คนก็เลยได้ฝึกภาษาด้วยวันนี้
ถ้าเกิดอยากฝึกภาษาอยาก enjoy แล้วก็ได้ connection ดีๆนะครับ ก็คือมาจอยกันสนุกมากนะครับ แล้วก็ค่ำคืนไม่มีที่สิ้นสุด
เพื่อนๆที่อาจจะอยากจะหาเพื่อนใหม่ เพื่อนกลุ่มใหม่ ๆ แล้วก็อยากจะฝึกภาษา อยากจะให้ลองออกจาก comfort zone ตัวเอง มาหาประสบการณ์แบบใหม่ ๆ อันนี้มันค่อนข้างดีค่ะ